ฮัลโหลเพื่อนๆฝนตกทั้งอาทิตย์ข้างนอกก็หนาวอุ้ยไปไหนไม่ได้ไปเลยส่งกำลังใจให้ลุงป้าแล้วก็ไปออกกำลังกายกับ Vivi ไปเลยค่ะสู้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  ไปเลยไปโยกโยกกันเลยไปต่อ หนาวมากเปิดไฟออกกำลังกายนะนี่ เปิดไฟออกกำลังกายนะนี่เปิดเพลงโยกด้วย ไปเลยวันนี้จะเอาให้ วันนี้วันไอคลิปที่แล้วไอสำหรับคนที่ สำหรับคนที่เป็น ดูสิ ถ้าหน้าร้อนจะใส่ขาสั้นตอนนี้ใส่ขายาวมันหนาว <laughs> นะคะโยกโยกไปเลยโยกไปเลยโยกไปเลย โยกให้เหงื่อออกนะคะคลิปที่แล้วสำหรับคนที่ แขนขาปวดขา ขาที่เป็น ขาที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น ตรงนี้นะคะตรงน่องบางคนขาใหญ่น่องใหญ่ใครอยากแขนเรียวขาเรียวนะคะ เขาเรียกว่า คนที่เป็นเส้นเลือดขอดโอ้ย คลิป เส้นเลือดขอดสำหรับคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้ Vivi ก็จะมาพามาออกกำลังกายด้วย โต้ โต้น้ำท่วมโต้ลมหนาวที่เมืองนอกหนาว สายย่อมาแล้ว <laughs> ไม่เคยไปเต้นที่ไหนนะนี่เต้นเอาเองนี่แหละ เสื่องหนาห้านนี่แหละมาเลย หนาวมากเลยข้างนอกหนาวหนาวขนาดนี้นะคะ อีกสิบนาทีสองโมงเช้าก็ยังได้เปิดไฟเลย ถ้าไม่เปิดไฟมืดมืดค่ะ มืดเดี๋ยวถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อก่อน ใส่เสื้อตัวใหญ่มัน ใส่เสื้อกันหนาวใส่ถอดเสื้อก่อน ถอดเสื้อ หน้าเวที <laughs> ถอดเสื้อก่อนออกกำลังกายไปเลยจวดจวดไปกับ Vivi เลยนะคะ ให้เหงื่อออกนะคะ ใครเอาให้เหงื่อออกไปแล้วค่ะ ย่อย่อสายย่อ ย่อย่อย่อ ป๊าดมาสัน เอาใครพิมพ์เข้ามาว่าไม่เชื่อว่าอายุ อายุหกสิบกับสิว่าให้ออกร่างกายสันบอ ต้องออกกำลังกายนะคะไม่ได้ไม่ได้ Vivi ติดแล้ว ติดออกกำลังกายยังดีกว่าติดอย่างอื่นนะ ติดติดออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเรานะคะ โยกไปเลยยกไปเลยแขนขาเรียวนะคะ แขนขาเรียวเพื่อสุขภาพของเรา ถ้าเราหุ่นดีหุ่นเพรียว เราก็ไม่เตี้ยเราไม่ชอบ <laughs> มันจะพูดว่าเราไม่ชอบขาหมู เราชอบตัว S ตัว S เวลาไปดู คลิปเจ้าปู่ว่าขาหมูเราไม่ชอบ จุดๆไปเลย อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะสุขภาพ ต่อสู้กับอากาศแล้วยังไม่ พอต้องมาต่อสู้กับ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตนะจ๊ะสู้ๆ ไปเลย วันนี้เลย แบนหรือยังหน้าท้องอะ แบนหรือยังหน้าท้องอะ หน้าท้องเป็นตัวเอสหรือยัง หน้าท้องต้องเอาให้ราบนะคะ หน้าท้องต้องเอาให้ราบนะคะเอวต้องเอาให้ ขอดเอวต้องบิดเอวให้ขอด นะคะอย่าลืมไปทำภาพ Vivi จะเอาหน้าท้องออกให้รีดออกให้หมดเลย จวดยกยก นี่เอาหน้าท้องเลยตัวนี้ หนึ่งสองสามยกขึ้นไปเลยตัววียก ต้องเอาให้ออก อายุเป็นเพียงตัวเลขเอา ล้มแล้วล้มแล้ว ถีบจักรยานบนบกแล้ว เอาเพลงเพลงหมดแล้ว โยกเข้าไปโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โยกเข้าไปโยกเข้าไปให้มันหลุดโลก เอาโยกโยกโยก จวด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 โยกเข้าไปเหงื่อกำลังออกแล้วค่ะ ถีบให้ได้สักร้อย โยกเข้าไปโยกเข้าไปอย่ายอมแพ้ โอ้ ล้มแล้ว ใส่เยอะใส่เยอะ นั่งเต้นก็ได้ กำลังพงาบพงาบแล้ว ไม่ยอมแพ้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลข อี เต้นไปเลยเต้นไปเลยเพื่อสุขภาพของเรา เช็คแขนเช็คขาเช็คแขนเช็คขา เช็คแขนเช็คขา ต้องขยับเขยื้อนนะคะร่างกายถึงจะ ถ้าสุขภาพดีอะไรอะไรก็ดีไปหมด ไม่เคยเป็น <laughs> เอา คุณหมอบอลลูกชายคนเดียวอยู่คุณหมอจะมาเบรกแม่เด้อ <laughs> นี่แม่ เขารู้ว่าแม่ชอบออกกำลังกาย เดี๋ยวจะไปเต้นหน้าเวทีก่อนนะ ไปงานบุญ งานบุญบ้องไฟสิบ่ไปดิสโก้บ่ ถ้าเหงื่อออกแล้วเหงื่อเหงื่อ หน้าท้องก็ได้ไปแล้วใช่ไหมคะหน้าท้อง หน้าท้องเอาออกให้หมดเลยหน้าท้อง แขน แขน แขนเราต้อง แขนขาเรียวค่ะอย่าแขนขาเรียวนะคะ คลิกเข้าไปดูคลิปต่างๆที่ แขนก็คือแขนเราต้องรีดแขนรีดขา โยกโยกเข้าไปโอ้ยเหงื่อออกแล้วค่ะเอาไปทำดูนะคะอย่าลืมออกกำลังกายนะเพื่อน ถ้าอยากหุ่นดีหุ่นสวยสุขภาพดีไปเลย